สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายพาทุกคนมาอัปเดตต้นบวบนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกอยู่ในแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้นบวบของเราก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็มีหนวดออกมาแล้วนะคะ มีมือจับออกมาแล้วนะ ในช่วงที่ต้นบวบหรือว่าผักเลื้อยคลานอื่นๆนะคะ ที่เพื่อนๆปลูกอย่างเช่นแตงกวาถั่วฝักยาว ฟักนะคะ ที่เขาเริ่มมีมือจับหรือหนวดออกมาแบบนี้เนี่ยเราต้องพยายามช่วยเขานะคะ ให้เขาเกาะกับกิ่งไม้ค่ะ ให้เขาเกาะกับค้างผักค่ะ นะคะ พอเขาได้เกาะได้จับแล้วเขาจะเลื้อยไปเร็วมากเลยค่ะทุกคน อ่าให้เขาได้เกาะให้เขาได้สัมผัสนะคะ เดี๋ยวเขาจะจะเลื้อยของเขาเองค่ะ เนี่ยค่ะหนวดหนวดแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเขาจะเลื้อยเขาจะค่อยๆไปของเขาเองนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ต่ายก็ได้เดินจับแล้วนะคะ ให้เขาได้เกาะค่ะเนี่ยแบบนี้อันนี้คือเขาเกาะเองนะคะ พอเขาเกาะเองเนี่ยมันก็จะเนี่ยแน่นหนาแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเลื้อยขึ้นไปค่ะ อ่าอย่างต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ได้เกาะแล้วให้แต่เขาได้เกาะค้างผักนะคะเขาจะไปเองแล้วก็ไปเร็วด้วยค่ะ ทีนี้เมื่อได้เกาะได้จับแล้วเขาจะเลื้อยไปเร็วมากค่ะ ในช่วงที่ต้นบวบของเรานะคะ เริ่มเกาะเริ่มเลื้อยแบบนี้เนี่ยวันนี้ต่ายก็จะชวนเพื่อนๆมาบำรุงนะคะเติมธาตุอาหารเติมปุ๋ยให้กับต้นบวบค่ะ อ่าวันนี้ต่ายก็จะใช้เป็นปุ๋ยหมักที่ทำในตะกร้านะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือปุ๋ยหมักที่ต่ายทำในตะกร้านะคะ นี่ค่ะนี่คือปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะแล้วก็มีพวกเศษหญ้าแห้งปนด้วยนะคะตัวนี้ไม่ใช่ดินปลูกนะเป็นปุ๋ยหมักนะคะที่ทำจากใบไม้แห้งค่ะใบก้ามปูเป็นหลักค่ะแล้วต่ายก็นำมาตากแดดนะคะเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เขาได้หยุดทำงานนะคะแล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆมดหอยทากนะคะพวกกิ้งกือเนี่ยก็ให้เขาออกไปให้หมดนะคะเนี่ยค่ะพอเรามีการตากแดดแล้วเราก็นำไปใช้ได้ค่ะทุกคน ตากไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะใช้ปุ๋ยตัวนี้ ในการบำรุง ต้นบวบค่ะ ใส่ปุ๋ยเนี่ยจะใส่เวลาไหนก็ได้นะคะเช้าหรือเย็นก็ได้นะ ใครที่ไม่ได้ทำปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะคะแต่ว่าจะแนะนำให้ใช้เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วค่ะ ถ้าปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้วเนี่ยพืชเขาก็จะดูดซึมดูดดูดซึมได้ดีกว่าค่ะ อ้าวนี่นะคะเดี๋ยวเราไปลองใส่กันก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาตักเพิ่มค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะทุกคนก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะต่ายก็จะมีการพรวนดินก่อนนะคะซึ่งการพรวนดินเนี่ยจะพรวนบริเวณรอบๆนะจะไม่ได้พรวนใกล้รากนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรากเขาก็จะขาดค่ะ พรวนเบาๆค่ะทุกคน มีวัชพืชก็ดึงออกนะคะ เมื่อพรวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็นำปุ๋ยของเราค่ะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยที่ตักมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ โรยไปเลยรอบๆโคนต้นได้เลยค่ะ ต้องหมั่นบำรุงเขานะคะ ใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ทุกๆสิบห้าวันค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ต่ายก็ได้ใส่ปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยต้นบวบนะ ที่ปลูกอยู่ในแปลงค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามารดน้ำกันค่ะ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วต้องรดน้ำนะคะ วันนี้ต่ายจะใช้ตัวช่วยในการรดน้ำนะสำหรับการปลูกบวบนะคะ ต่ายจะเน้นการรดน้ำด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ ก็ทำไม่ยากค่ะ ใช้ไข่นะคะ น้ำตาล นมเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ ต่ายก็ได้ทำคลิปวิธีการสอน เอ่อ คลิปสอนทำฮอร์โมนไข่ไปหลายคลิปแล้วนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ หมักไว้สามวันใช้ ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้นะคะมีประโยชน์มากๆค่ะ จะช่วยเร่งดอกเร่งผล ทำให้ขั้วเหนียวด้วยนะคะ ขั้วเหนียวคืออะไร ขั้วเหนียวก็คือเมื่อต้นพืชของเราที่ออกดอกมาแล้วดอกไม่หลุดร่วงง่ายๆนะคะ ดอกก็จะกลายเป็นผลนะคะ จะติดลูกติดผลต่อไปนะรวมถึงเวลาติดผลแล้วเนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ยบางทีถ้าขั้วไม่เหนียวนะคะ เขาก็จะร่วงหล่นลงไปได้ง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความขั้วเหนียวนะคะ เขาก็จะอยู่คงทนมากขึ้นค่ะ นี่แต่ก็กะเอานะ ใส่ไปเลยนะคะ ในบัวรดน้ำ แล้วก็คนให้เข้ากันหน่อยค่ะ นอกจากจะช่วยบำรุงในเรื่องของความข้นเหนียวเร่งดอกเร่งผลแล้วนะคะ ก็ยังบำรุงดินไปในตัวด้วยค่ะ ไข่มีโปรตีนค่ะทุกคนอย่างที่ทราบกันดีนะคะ ดีต่อคนแล้วก็ดีต่อพืชด้วยค่ะ รดไปได้เลย รดเบาๆนะคะ เบามือหน่อย ในช่วงที่ต้นบวบกำลังเจริญเติบโตแบบนี้หมั่นบำรุงกันนะคะทุกคน เพื่อนๆท่านใดจะใช้ฮอร์โมนไข่รวมกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับฮอร์โมนนมสดแบบนี้ก็ได้ค่ะ คือเราพยายามใช้ปนกันเลยนะคะ ใช้ทีละสองอย่างก็ได้ค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยต่ายใช้ฮอร์โมนไข่อย่างเดียว เดี๋ยวสักวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปเนี่ยต่ายก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะแต่จริงๆเนี่ยสามารถที่จะใช้พร้อมกันทีเดียวได้เลยนะคะ วันนี้อยากจะนำเสนอฮอร์โมนไข่เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต่ายเคยใช้กับการปลูกต้นบวบมาก่อนแล้วนะคะ ปรากฏว่าได้ผลผลิตดีมากค่ะ แล้วก็เคยใช้กับการปลูกมะเขือเทศด้วย ลูกดกเลยทีเดียวค่ะทุกคน ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ทำฮอร์โมนไข่ไว้ใช้กันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพยายามมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนมาเก็บบวบนะคะ นี่ค่ะ พาแม่มาเก็บบวบยามเช้าค่ะ ก็บวบของเรานะคะ โตขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะเก็บนะ นี่ค่ะ อ่า มีอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะ ยังไม่ได้เก็บนะ อ้าว นี่ค่ะ ที่ปลูกอยู่ในล้อยางนะคะทุกคน อ่า เก็บผักฟินๆยามเช้าค่ะ บรรยากาศดีเลยนะคะ เมื่อวานฝนตกค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังมีลูกเล็กๆนะคะ ที่ค้างอยู่เนาะ ที่เรายังไม่ได้เก็บนะ นี่ นี่ค่ะ ต้นบวบนะคะ ถ่ายให้ดู ทางนี้ยังเล็กอยู่นะ แต่ยังไม่ได้เก็บค่ะ เดี๋ยวแวะพามาดูถั่วฝักยาวนะคะ ที่ปลูกไว้ในล้อยางเหมือนกันค่ะทุกคน กำลังเลื้อยขึ้นดีเลยค่ะ กำลังงามเลยค่ะ แล้วก็มีอยู่ในกระถางด้วยนะ นี่ค่ะ ในกระถางก็กำลังเกาะกำลังเลื้อยเลยนะคะ อันนี้แวะพามาดูถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปบำรุงถั่วฝักยาวกันค่ะ แต่ใช้อะไรนะคะ ทำไมถึงต้นได้งามแบบนี้นะคะ ต้นกำลังเจริญเติบโตเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บบวบกันต่อนะ อ้าวนี่ค่ะ ลูกนี้นะคะ ยาวๆเลย นี่ที่แม่กำลังเด็ดนะคะ ยาวมากค่ะ ทางนี้ด้วย
ใบ
หล่นหล่นตก บวบตก อ่า ตัดมาแล้วนะคะ ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะ เราก็ยังไม่เก็บค่ะ อ่า แม่เข้าไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ บรรยากาศยามเช้าในแปลงผักนะ เก็บผักอย่างนี้ตอนเช้าค่ะ ฟินสดชื่นเลยค่ะ ทางนี้ยังเล็กอยู่นะคะทุกคนนี่ บางทีเนี่ยเขาก็ชอบหลบอยู่ตามใบนะ เรามองไม่เห็นค่ะ รอให้เขาโตกว่านี้ก่อนแล้วเราจะมาเก็บค่ะ นี่เลยค่ะ บวบที่เราได้ในวันนี้นะคะ หนึ่งตะกร้าค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้มาสั้นๆนะคะ พาเพื่อนๆมาเก็บบวบค่ะ แล้วก็มาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวให้ดูนิดหน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ